สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าจับตามองมาก ๆ ครับ การขยับตัวครั้งใหญ่ของ Ripple ในญี่ปุ่น ที่อาจจะเร่งให้ เอ็กซ์ อาร์ พี Ledger เป็นที่ยอมรับมากขึ้น และก็มีสัญญาณใหม่ ๆ ที่ชี้ว่าเหรียญทางเลือกอื่น ๆ อาจจะมี อี ที เอฟ เป็นของตัวเองในเร็ว ๆ นี้ด้วยนะครับ ถ้าการพูดคุยของเรามีประโยชน์ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ แล้วก็กดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญสำคัญๆมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย Ripple เขาประกาศความร่วมมือกับ เว็บ ทรี Salon นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ JETRO หรือองค์การส่งเสริมการค้าต่างๆ ของญี่ปุ่นเขาสนับสนุนอยู่ เป้าหมายหลักๆ เลยคือ เขาอยากจะช่วยสนับสนุนสตาร์ทอัพ เว็บ ทรี ในญี่ปุ่นที่สร้างโครงการบน เอ็กซ์ อาร์ พี Ledger
ค่ะ
โดยเฉพาะใน สาม ด้านคือ DeFi การแปลงสินทรัพย์จริงเป็นดิจิทัลหรือ Tokenization แล้วก็เรื่องการชำระเงินดิจิทัล โครงการไหนเข้าตาเนี่ย อาจจะได้ทุนไปเลยสูงสุดถึง สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ
อืม การเคลื่อนไหวนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะคะ การที่ Ripple เข้าไปจับมือกับหน่วยงานระดับนี้ในญี่ปุ่นเลยเนี่ย ก็เป็นการวางตำแหน่งตัวเองที่ดีมากๆในตลาดเอเชีย
ครับ
เพราะญี่ปุ่นนี่เขาพร้อมมากเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็กฎระเบียบก็ค่อนข้างชัดเจน การให้ทุนแบบนี้ก็เป็นเหมือนแรงจูงใจที่ดีเลยค่ะ ให้นักพัฒนาเก่งๆ อยากเข้ามาสร้างอะไรใหม่ๆ บน เอ็กซ์ อาร์ พี Ledger ซึ่งก็จะช่วยให้ระบบนิเวศของเหรียญเขาแข็งแกร่งขึ้น มีการใช้งานจริงมากขึ้นในระยะยาวนะคะ
ครับผม ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องกองทุน อี ที เอฟ ของเหรียญอื่น ๆ กันบ้างนะครับ มีเอกสารหนึ่งที่ยื่นต่อกลตสหรัฐที่น่าสนใจ เป็นเอกสารของกองทุน Grayscale Digital Large Cap Fund นะครับ เขาเปิดเผยว่า ณ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ย กองทุนเขาถืออะไรบ้าง ก็มี Bitcoin ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มี Ethereum ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม สัดส่วนหลักๆ เลย
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันมีเหรียญอื่นด้วย เอ็กซ์ อาร์ พี ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Solana อีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Cardano อีกนิดหน่อยประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
อือหือ มีเหรียญรองๆเข้ามาด้วย
การที่กองทุนใหญ่อย่าง Grayscale เขาถือเหรียญพวกนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่ง
สัญญาณว่า
ว่า Spot อี ที เอฟ ของ Solana เอ็กซ์ อาร์ พี Cardano เนี่ยอาจจะกำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณา หรืออาจจะได้รับการอนุมัติตามมา
ก็เป็นไปได้ค่ะ
เหมือนที่เราเห็นความสำเร็จของ Bitcoin กับ Ether อี ที เอฟ ไปแล้ว
ใช่ค่ะ อย่าง Ether อี ที เอฟ นี่แค่ สิบห้า วันแรก เงินก็ไหลเข้าไปตั้ง แปดร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์
ครับ ยอดรวมตอนนี้ก็ทะลุ สามจุดสามสาม พันล้านไปแล้วตั้งแต่เปิดตัว
อืม
ถือว่าแรงตอบรับดีมาก
แล้วก็มีข่าวจากฝั่งอังกฤษด้วยนะคะ ที่เขาเพิ่งจะยกเลิกข้อจำกัดบางอย่างทำให้รายย่อยเนี่ยเข้าถึงคริปโต อี ที เอฟ ได้ง่ายขึ้นแล้ว
ไม่ต้องไปเปิดบัญชีเฉพาะทาง
ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายเลยมันก็จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้สินทรัพย์ดิจิทัลพวกนี้ในภาพรวมด้วย ทั้งหมดนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ใหญ่ ๆ ที่สินทรัพย์ดิจิทัลกำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆทั่วโลกนะคะ ซึ่งบางคนก็มองไปถึงว่าจีนเองก็อาจจะเปิดรับมากขึ้น ผ่าน อี ที เอฟ ในฮ่องกงก็เป็นได้
นะครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง Deutsche Bank ของเยอรมนี เขากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะออก stablecoin ของตัวเองดีไหม หรือว่าจะไปเข้าร่วมกับโครงการที่มีอยู่แล้วในอุตสาหกรรม
อือฮึธนาคารใหญ่ก็สนใจ
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Deutsche Bank นะครับ มีรายงานว่าบริษัทใหญ่อื่น ๆ อย่าง Uber Apple Airbnb หรือแม้แต่ Google เอง ก็กำลังศึกษาเรื่องการนำ stablecoin มาใช้ในธุรกิจเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้แสดงทิศทางที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ คือสถาบันการเงินใหญ่ ๆ บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำ ตอนนี้เขามองเห็นศักยภาพ แล้วก็กำลังปรับตัวเข้าหาบล็อกเชนกับ Stablecoins กันอย่างจริงจัง
ครับ
Stablecoins กำลังถูกมองว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินยุคใหม่ไปแล้ว การที่ธนาคารระดับโลกอย่าง Deutsche Bank ขยับตัวแบบนี้ ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าอุตสาหกรรมการเงินกำลังเดินไปทางนี้จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ และอย่าลืมติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลที่น่าสนใจกันต่อได้ที่ Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับ